รู้ไหมครับว่าพลังและความเก่งกาจที่แท้จริงของแชงค์นั้นครับอาจจะถูกบอกใบ้และก็ถูกสปอยมาอย่างยาวนานแล้วครับเพียงแต่ว่าเราอาจจะยังไม่ทันได้สังเกตถึงพลังของแชงค์ในเรื่องนี้มาก่อนก็เท่านั้นเองครับ สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง KOMNA Channel ครับผมคลิปนี้ครับเราจะพูดถึงสเกลพลังของแชงค์ครับที่มันถูกบอกใบ้มานานแล้วครับเกี่ยวกับเรื่องการใช้ฮาคิของแชงค์การใช้ฮาคิราชันครับรวมไปถึงการใช้ฮาคิราชันระดับสูงนะครับโดยพลังของแชงค์นะครับต้องบอกว่าเป็นปริศนาแบบนานมากนะครับตั้งแต่ต้นเรื่องยันถึงตอนนี้นะครับก็ไม่เคยเห็นแชงค์เนี่ยต่อสู้แบบเป็นจริงเป็นจังนะในปัจจุบันนี้ครับสเกลพลังที่นับว่าเป็นพลังสูงสุดของการ์ตูนเรื่องนี้ณเวลานี้เท่าที่มีการเปิดเผยมาครับคือการเอาฮาคิราชันมาผสมผสานเข้ากับการต่อสู้ครับเอามาปกคลุมร่างกายปกคลุมหมัดปกคลุมอาวุธนะครับแล้วก็โจมตีไปนะครับก็จะเป็นการโจมตีที่มันรุนแรงมหาศาลสร้างความเสียหายได้อย่างมากครับแล้วต้องบอกว่าการที่ทำแบบนี้ได้เนี่ยมันมีน้อยคนจริงๆนะที่จะทำได้ครับไม่ใช่ว่าผู้มีฮาคิราชันทุกคนจะทำได้ด้วยครับก็ต้องเก่งต้องแข็งแกร่งเหนือชั้นขึ้นไปอีกระดับนึงครับผม ถึงจะใช้ความสามารถแบบนี้ได้ครับตามที่ไคโดบอกครับคนที่จะทำแบบนี้ได้เนี่ยมันมีเพียงหยิบมือเดียวเท่านั้นครับมีเพียงไม่กี่คนในโลกเท่านั้นนะครับที่จะใช้ความสามารถในลักษณะนี้ได้ครับแน่นอนครับว่าแชงค์เองเนี่ยก็คงเป็นหนึ่งในนั้นครับในเวอร์ชั่นของเกมเราน่าจะเคยเห็นรูปพวกนี้เนี่ยผ่านหูผ่านตากันนะบ้างครับถ้าโจมตีของแชงค์นั้นเนี่ยมันก็จะมีออร่าของสายฟ้าสีดำแดงพวยพุ่งออกมาเป็นเอฟเฟกต์ท่าโจมตีของแชงค์ครับแล้วก็ท่าโจมตีของแชงค์พลังของแชงค์ในลักษณะนี้นะครับก็จะมีตั้งแต่ในเกมยุคแรกๆเวอร์ชั่นแรกๆเลยครับในตอนนั้นน่ะแฟนๆวันพีซเองก็มีการพยายามวิเคราะห์เหมือนกันนะครับว่ารูปแบบการโจมตีแบบนี้ท่าฟันแบบนี้ลักษณะพลังแบบนี้เนี่ยครับมันก็คือพลังของแชงค์นั่นแหละนะครับแต่บางคนก็ไม่เห็นด้วยครับเพราะเขารู้สึกว่ามันก็แค่เป็นเวอร์ชั่นเกมนะครับคือเกมเนี่ยมันจะเสริมเติมแต่งเข้าไปยังไงก็ได้ครับมันอาจจะไม่ได้เป็นพลังจริงๆของแชงค์นะครับเกมมันจะมารู้ดีกว่าในการ์ตูนได้ไงครับเพราะว่าในการ์ตูนเนี่ยมันยังไม่มีการเปิดเผยรูปแบบการต่อสู้ของแชงค์มาเลยแม้แต่นิดเดียวนะแต่พอระยะเวลาผ่านไปมาจนถึงณปัจจุบันนี้ครับผมว่าไอการที่ใช้พลังของแชงค์ในลักษณะนี้เนี่ยมันน่าจะพออธิบายได้เราพอที่จะทำความเข้าใจกับมันได้แล้วในปัจจุบันนี้ครับหลายต่อหลายคนที่สามารถใช้ฮาคิราชันระดับสูงได้ที่เราเห็นนะครับถ้าเกิดว่าจะมีการใช้ฮาคิราชันระดับสูงนี่ครับมันก็จะมีสายฟ้าสีดำเป็นเอฟเฟกต์ออกมาด้วยเนี่ยนะครับเป็นการบ่งบอกให้รู้ครับว่ามันเป็นการใช้ฮาคิราชันระดับสูงในการโจมตีครับลองเอาข้อสังเกตของเอฟเฟกต์สายฟ้าที่อยู่ในการ์ตูนนะครับมาอธิบายกับท่าโจมตีของแชงค์นะครับมันก็น่าจะพอเข้าใจได้ครับว่าไอการโจมตีของแชงค์ในลักษณะนี้ครับก็คงเป็นการใช้ฮาคิราชันระดับสูงในการโจมตีได้นะครับท่าของแชงค์นะครับเวลาฟันนะครับก็จะมีสายฟ้าสีดำๆแดงๆนะครับเป็นเอฟเฟกต์กระจุยกระจายครับซึ่งเป็นเอฟเฟกต์เป็นท่าโจมตีที่บ้าพลังมากนะครับถ้าเป็นเวอร์ชั่นในเกมครับเอฟเฟกต์สายฟ้าพวกนี้นี่คือพวยพุ่งกันเต็มจอไปหมดนะครับผมรู้สึกว่าท่าโจมตีของแชงค์ที่อยู่ในเวอร์ชั่นเกมนะครับมันจะไปคล้ายๆแล้วก็ไป สอดคล้องกับท่าโจมตีของโรเจอร์ในเวอร์ชันอนิเมะเหมือนกันนะครับถ้าเราดูในอนิเมะนะครับก็จะเห็นว่าโรเจอร์นะครับที่ใช้ฮาคิราชันขั้นสูงได้นะครับออร่าสายฟ้าของโรเจอร์ครับมันก็จะออกแบบดำๆอมแดงอะไรประมาณนี้ครับลองดูของโอเด้งก็ได้ครับโอเด้งนะครับก็จะมีออร่าของฮาคิราชันออกดำๆแดงๆเหมือนกันครับเพราะฉะนั้นภายหลังจากนี้ครับถ้ามีการเปิดเผยสเกลพลังของแชงค์หรือว่ารูปแบบสไตล์การต่อสู้ของแชงค์ครับผมมองว่าก็มีโอกาสเป็นไปได้สูงนะครับที่มันจะไปคล้ายๆกับเวอร์ชั่นในเกมนั่นแหละครับที่เวลาแชงค์โจมตีนะครับด้วยความที่ฮาคิราชันของแชงค์นี่มันแบบมันแข็งแกร่งมากๆนะครับขณะที่ว่าเอาชนะคนในเกาะเงือกได้ หนึ่งแสน คนในครั้งเดียวอะไรอย่างนี้นะครับตามที่อาจารย์โอดาเขาบอกนะครับคือฮาคิราชันของแชงค์เนี่ยแข็งแกร่งกว่าลูฟี่ประมาณเท่าตัวนะครับผม การที่จะมีเอฟเฟกต์พลุ่งพล่านและท่าโจมตีที่มันดูรุนแรงเว่อร์ๆขนาดนี้ครับก็พอมีโอกาสเป็นไปได้อยู่ครับนับว่าเป็นการบอกใบ้แล้วก็สปอยมาอย่างยาวนานนะครับสำหรับสเกลพลังของแชงค์นะครับที่ถูกเปิดเผยมาในเกมนะครับตอนนั้นก็ต้องยอมรับว่ามันก็คงงงๆแหละพลังของแชงค์บ้าบออะไรมันสายฟ้าสีแดงๆอะไรมันเต็มจอยหมดเลยนะแม่งกินผมเป็นสารหรือเปล่าหรือว่าเกมแม่งจินตนาการขึ้นมาเองอะไรเงี้ย แต่พอมาในปัจจุบันนี้ครับเออพอมีฮาคิราชาระดับสูงแล้วก็มีเอฟเฟกต์สายฟ้าสีดำออกมาครับเอ๊ะกลายเป็นว่ามันมีความสอดคล้องกันแล้วก็มีความเชื่อมโยงกันได้อยู่ครับคือยังไงแล้วเนี่ยตัวละครอย่างแชงค์อ่ะมันใช้ฮาคิราชันระดับสูงได้อยู่แล้วแน่ๆนะครับแต่ก็ต้องมาดูกันอีกทีครับว่าสเกลพลังฮาคิราชันระดับสูงของแชงค์นะครับมันจะดูแบบเว่อร์ๆแล้วก็เต็มจอเต็ม map อะไรเหมือนกับในเกมไหมครับ คือในเกมออร่ามันก็แบบโอ้สุดจริงๆนะส่วนเรื่องสีครับออร่าของแชงค์นะครับสายฟ้ามันจะออกไปทางแบบเน้นแดงเลยใช่ไหมเน้นแดงแบบจ๋าๆเลยครับซึ่งผมก็มองว่าไอ้สีแดงๆแบบนี้เนี่ยก็อาจจะเป็นสีเอกลักษณ์ของแชงค์ไปเลยก็ได้ครับคือสีแดงเนี่ยอาจจะไม่ได้หมายความว่ารุนแรงกว่ามีพลังเหนือกว่าชาวบ้านชาวช่องเขานะครับแต่อาจจะเป็นสีเอกลักษณ์ประจำตัวของตัวละครตัวนี้อะไรอย่างนั้นก็ได้ครับเพราะถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบกับฮาคิเกราะฮาคิเกราะจริงๆมันก็มีแบบหลายๆสีเหมือนกันนะเอออย่างลูฟี่เงี้ยครับออกดำๆแดงๆเงี้ยครับของดักกราสบูเลตนะครับก็จะออกไปทางดำๆออกทางน้ำเงินเข้มๆเงี้ยครับผมอ่าขนาดฮาคิเกราะมันยังดูแบบโทนสีมีความแตกต่างกันตามตัวละครไปเลยครับถ้าออร่าของฮาคิราชันจะมีความแตกต่างกันบ้างนิดนึงครับจากดำเข้มเป็นแดงเข้มเป็นน้ำเงินเข้มเป็นม่วงเข้มอะไรเงี้ยผมมองว่าก็มีโอกาสที่จะเป็นไปได้อยู่นะทิ้งท้ายไว้อีกเรื่องนึงครับถามว่าทำไมเวอร์ชั่นในเกมเนี่ยมันถึงแบบรู้อนาคตแบบไกลเสียเหลือเกินนะครับทำไมถึงรู้ว่าตัวอย่างแชงค์เนี่ยครับมีท่าโจมตีเป็นสายฟ้าพวยพุ่งออกมาอันนี้อันนี้ผมเดาเองนะครับวิเคราะห์เองนะครับคือก่อนที่จะออกเวอร์ชั่นเกมออกมาครับเขาคงจะมีการปรึกษาพูดคุยกับอาจารย์โอดะก็ได้นะครับว่าเออตัวละครอย่างแชงค์เนี่ยครับจะให้มีท่าโจมตียังไงมีรูปแบบการต่อสู้ยังไงมีพลังวิเศษอะไรมีสเกลพลังอะไรยังไงประมาณนี้ครับและอาจารย์โอดะก็คงจะตอบแล้วก็ให้แนวคิดกว้างๆมาละมั้งนะอาจจะประมาณว่าเออตัวอย่างแชงค์น่ะเหรอเนื่องด้วยเขาฉายาผมแดงนี่นะผมอยากจะให้เขาเวลาโจมตีมีเอฟเฟกต์สายฟ้าสีแดงออกมาก็คงประมาณนั้นแหละมั้งอาจจะเป็นแนวคิดที่อาจารย์โอดะให้มากับทีมงานการทำเกมนะครับผมก็เลยการว่าแชงค์เนี่ยมีท่าโจมตีเป็นสายฟ้าอะไรประมาณนั้นอันนี้เดาเอาเองนะ อันนี้ก็คือเดาเล่นๆเดามั่วๆขึ้นมาเองนะครับยังไม่ต้องเชื่อผมก็ได้นะผมก็ไม่รู้ที่มาที่ไปของเวอร์ชันเกมเหมือนกันนั่นแหละนะโอเคครับแล้วทั้งหมดนี้ครับก็คือเรื่องราวของแชงค์ครับฮาคิราชันระดับสูงรวมถึงท่าโจมตีของแชงค์ที่มีการบอกใบ้มาอย่างยาวนานแล้วนั่นเองนะครับผม แล้วสำหรับเพื่อนๆนะครับคิดเห็นยังไงบ้างครับว่าพลังของแชงค์ท่าโจมตีของแชงค์เนี่ยครับจะเหมือนกับเวอร์ชันในเกมมากน้อยสักแค่ไหนครับก็ต้องย้ำทิ้งท้ายไว้อีกครั้งครับว่าอันนี้เนี่ยจะเป็นแนวคิดของผมเองนะครับที่มีการจับเชื่อมโยงครับของท่าโจมตีในเกมนะครับมาเชื่อมโยงกับสเกลพลังในปัจจุบันนี้ครับเพราะว่ามันมีความสอดคล้องกันพอดีนะครับก็เลยวิเคราะห์ออกมานะครับยังไม่ต้องเชื่อผมก็ได้ครับคิดซะว่าเรามาพูดคุยแล้วก็มาวิเคราะห์กันสนุกสนุกขำๆไปก่อนแล้วกันครับถ้าสเกลพลังของแชงค์เนี่ยจะโหดสัตว์รัสเซียแค่ไหนจะเป็นในรูปแบบไหนก็รอติดตามดูกันในเกมกันแล้วกันครับเพื่อนๆก็แสดงความคิดเห็นเพิ่มเติมกันมาได้ครับขอบคุณทุกคนมากครับที่รับชมคลิปนี้ครับดูเสร็จแล้วชอบถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับเราด้วยครับแล้วเดี๋ยวเรามาพบเจอกันใหม่ครั้งหน้าครับกับผมโปรด KOMNA Channel ครับผมไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ